สวัสดีทุกคนวันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำกับข้าวให้ดูนะฮะ อันนี้คือข้าวเบื่อนะจ๊ะ โอ้โห จะทำอะไรให้ชิมนั้น รอติดตามและกำลังทำไปเรื่อยๆตอนที่กำลังตำกันอยู่นะฮะ การจะทำอาหารไม่ใช่ง่ายๆเลย คุณต้องซื้อคอนโด คุณต้องซื้อโต๊ะ คุณต้องมีถ้วย มีครก มีสาก ตอนนี้เราตำเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวกำลังเขี่ยออกนะจ๊ะ เออ เขี่ยออกนิดนึงนะฮะ ไม่เลียนะจะไม่เลียนะฮะ เดี๋ยวไปล้างเอานะฮะ เออ นะ อันนี้ข้าวเบื่อนะฮะ ข้าวเบื่อทำอะไรให้กิน รอติดตามนะจ๊ะ
พี่ต้องทำอาหารญี่ปุ่นให้น้องทานแน่เลยใช่ไหมคะ
อาหารญี่ปุ่นไม่ญี่ปุ่นวันนี้ต้องลองดูนะจ๊ะ โอ้โห อาหารญี่ปุ่นมีข้าวเบื่อด้วยเหรือน้องสาว <laughs> นะฮะ วันนี้เราจะมาทำอาหาร โอ้โหโอ้โหฝีมือขั้นเทพจริงๆเลยนะฮะ ควัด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 ให้หมดอย่าให้เหลือนะ ควัดแปลว่าอะไร <laughs> ควัดแปลว่าควักควักควักออกมาให้หมดเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ข้าวเบื่อที่โอปป้าทำได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปเราจะมาตำเครื่องนะฮะ เครื่องแกงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมหอมนะฮะ พริกนะครับ เออ แล้วมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยฮะ ตำตำตำเราตำเยอะไม่ได้ เราตำแรงไม่ได้ เพราะว่าข้างล่างเขาจะด่าเอานะฮะ เออ อ่ะ ละเอียดแล้วนะฮะ ไม่ต้องละเอียดมาก เอาพอหยาบๆนะฮะ หยาบเหมือนนิสัยคนตำเลยนะครับ <laughs> นะฮะ ตำอีกเครื่องนึงที่เหลือให้หมดเลยนะฮะ พอดีครกเราเล็กไปนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวรอบหน้าจะซื้อใหญ่กว่านี้ เอาปั่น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 ออกให้หมดเลยนะจ๊ะ <laughs> เออ นะฮะ หลังจากที่เราตำละเอียดหยาบๆแล้วนะฮะ เราก็ เตรียมหม้อ นะฮะ สิ่งที่เราจะทำให้คุณได้ดูในวันนี้นั่นก็คือ หมกหม้อนะฮะ หมกหน่อไม้นั่นเองนี่วันนี้โอปป้าตั้งใจทำอย่างดีเลยนะ เออ หลังจากที่เราตำเสร็จแล้วเราต้มหน่อไม้ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ หน่อไม้ที่เราเขี่ยนแล้วนะฮะ เขี่ยนคืออะไร เขี่ยนคือเอาส้อมขูดขูดขูดให้มันเป็นเส้นๆนะ หลังจากต้มน้ำเกลือเสร็จแล้วเราก็เอามาล้างน้ำ ล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็มาขยำบีบเอาน้ำออกให้หมดนะฮะ แล้วก็เอาใส่กระกระติกสีชมพู เอ่อ ไม่ ไม่ใช่กระติกเป็น เอ่อ กล่องสีชมพู ต้องเป็นกล่องสีชมพูเท่านั้นถึงจะอร่อยนะฮะ หลังจากที่เรา เอ่อ เอาใบน้ำใบยะนางขึ้นตั้งหม้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอา เอ่อ หน่อไม้ที่เราเขี่ยนไว้แล้วเนี่ยนะฮะ มาผสมลงไปนะฮะ ถ้าน้ำเยอะมากมันก็จะเป็นแกงอ่อมนะฮะ ถ้าเราจะใส่เยอะนะ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการผสมเครื่องนะฮะ เราก็เอาเครื่องที่เราตำเนี่ยมาผสมกับ หน่อไม้ที่อยู่ในใบย่าน้ำใบย่านางนะฮะ น้ำใบย่านางนะฮะ น้ำใบย่านางก็คือ ใบย่านางนั่นแหละนะฮะ เอามาคั้นเอาน้ำนะฮะ ตอนนี้เรามีสำเร็จรูปในตลาดมีขายเยอะแยะเลย เราไม่ต้องคั้นเองแล้วทุกวันนี้นะฮะ ซื้อเป็นสำเร็จรูปมาเลย แล้วก็เอาข้าวเบื่อลงไป อ่ะ โอ้ย อืนน้ำลายเลยนะฮะ ตอนนี้อยากแล้วนะคะ อ่ะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันก่อน อันนี้พอดี อันนี้ต้มน้ำ เอ่อ มาก่อนมันก็เลยมีควันหุยๆนะ เออ นะ อันนี้ใส่ พอใส่ข้าวเบื่อลงไปมันก็จะเริ่มเหนียวนิดนึงนะฮะ พอเริ่มเหนียวมันก็จะข้นบางคนเห็นในทีวี เห็นในที่เขาขายตามร้านนะฮะ มันจะออกข้นๆเหนียวๆนิดนึง อันนั้นไม่ได้ใส่แป้ง อันนั้นไม่ได้ใส่ กะทินะฮะ เป็นการใส่ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อเนี่ยมันก็คือข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวนั่นแหละนะฮะ อืม มันก็จะเหนียวๆนิดนึง แล้วก็ใส่หมูลงไปนะฮะ ของเราจะใส่เป็นหมูสามชั้น แต่ว่าหมูสามชั้นของเราเป็นการซื้อแบบหั่นมาแล้วนะฮะ เพราะว่าเราหาแบบตอนใหญ่ๆไม่มีนะ เออ นอกจากหมูสามชั้นแล้วเราก็ใส่เป็นซี่โครงหมูด้วย เพราะว่ามันเหลือนะฮะ เดี๋ยวมันจะบูดซะก่อนนะ เออ อร่อยเหมือนกันหลายที่เขาก็ใส่เป็นโครงซี่โครงนะ โอ้ยอื่นน้ำลายอีกแล้วนะฮะอ่าตอนนี้เราก็คนให้เข้ากันก่อนที่เราจะไปหมกปกติแล้วถ้าเราหมกใส่ใบตองก็คือใช้ใบตองในการหมกนะฮะแต่อันนี้เราใช้วิธีการหมกหม้อเขาเรียกว่าหมกหม้อนะฮะหมกหม้อก็คือหมกในหม้อนั่นแหละนะฮะเออหลังจากที่ใส่หมูใส่เครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ โอ้ยอื่นน้ำลายอีกแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปตั้งไฟแล้วเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเพราะว่าในการเคี่ยวเนี่ยเออโอ้ยลืมลืมใส่น้ำปลาลืมใส่น้ำปลาลืมใส่ปลาแดกนะฮะเราเรียกใส่ปลาแดกก่อนปลาแดกปลาร้าเนี่ยเป็นปลาร้าต้มสุกอยู่แล้วนะฮะปลาร้าที่เราซื้อสำเร็จรูปมาง่ายสะดวกทุกวันนี้มีขายนะจากนั้นก็ใส่น้ำปลานะฮะจะใส่มากใส่น้อยขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลเลยก็แล้วกันนะครับอ่ะหลังจากนั้นเราก็คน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 ให้เข้ากันนะเอาไปตั้งไฟนะฮะเมื่อไหร่มันจะไปตั้งเนี่ยกูพากจนนานแล้วเนี่ยเออนะหลังจากที่คนคนไปแล้วนะฮะคนให้มันเข้ากันนิดนึงนะฮะคนไปเรื่อยๆคนเพื่อให้เครื่องมันเข้าถึงถึงรสถึงเนื้อนะฮะถึงชาตินะฮะชาตินี้หรือชาติหน้าชาติหน้าก็ได้กันอุ๊ยทุยไม่ใช่นะฮะเออคนเสร็จแล้วนะจริงๆผักเราจะใส่ก่อนก็ได้หรือเราจะใส่ตอนหลังก็ได้ผักจะได้ไม่ยุบผักจะได้ไม่เหี่ยวนะเออตอนนี้มันค่อนข้างแห้งเราก็เติมน้ำนะฮะน้ำใบยะนางของเราหรือถ้าใครจะเติมน้ำเปล่าก็ได้ขออย่างเดียวอย่าเอาน้ำล้างถ้วยหรือเอาน้ำล้างตีนมาใส่ <laughs> เดี๋ยวมันจะกินไม่ได้นะจ๊ะเออนะฮะหลังจากที่เราเอ่อเติมน้ำเติมปลาแดกเติมน้ำปลานะฮะเติมผักเรียบร้อยแล้วเราก็คนให้เข้ากันนิดนึงนะฮะก่อนที่จะยกไปตั้งไฟเพราะว่าในการตั้งไฟเนี่ยเราจะเคี่ยวไฟอ่อนๆนะฮะไฟอ่อนๆเคี่ยวตั้งไว้ประมาณสักสิบห้านาทีเคี่ยวไปเรื่อยๆนะฮะเนื่องจากว่าก้นมันจะติดนะฮะเพราะว่ามันเป็นแป้งข้าวเหนียวนะฮะเป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวมันก็คือแป้งนะเดี๋ยวมันจะติดนะฮะมันคือแป้งนะฮะมันคือแป้งนะ <laughs> ไม่ได้พาดพิงใครนะฮะมันคือแป้งจริงๆนะฮะอ่ะหลังจากที่เราตั้งไฟแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆนะฮะถ้ามันแห้งถ้าน้ำมันน้อยเราก็เติมนะฮะเติมไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะกินได้นะฮะจนกว่าหมูจะสุกตอนนี้มันจะค่อนข้างเป็นกระดูกนิดนึงนะมันก็จะสุกช้ากว่าอันที่เป็นหมูสามชั้นเพราะว่าหมูสามชั้นที่เราเอามานั้นมันเป็นแบบเป็นแผ่นแผ่นเป็นแผ่นเพราะว่าเป็นแผ่นบางๆนะฮะเออนะฮะตั้งไฟเคี่ยวไปนิดนึงอ่ะเติมน้ำหยอดน้ำลงไปตื้อตื้อตื้ออืมนะแล้วเราก็คนคนนิดนึงนะฮะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะได้กินแล้วนะจ๊ะ จริงๆแล้วการทำอาหารเนี่ยมันไม่ได้มีสูตรตายตัวหรอกนะครับเออนะฮะหลักการง่ายๆเลยก็คือเอาตามที่คุณชอบแล้วกันนะฮะอย่างปลาร้าถ้าใส่เยอะมันก็จะเค็มถ้าใส่น้อยมันก็จะจืดไม่นัวแค่นั้นเองนะฮะใส่พอดีมันก็จะอร่อยนะฮะมันไม่มีสูตรตายตัวอันไหนใส่ก่อนใส่หลังเออบางอย่างมันก็ต้องมีเคล็ดลับบางอย่างมันก็ไม่มีนะฮะอยากจะทำอะไรก็ทำไปนะฮะครัวเราบ้านเราอาหารเราปากเราท้องเราตูดเรานะฮะกินแล้วท้องเสียก็เรื่องของเรานะฮะ จริงๆแล้วมันทั่วไปเลยสำหรับการทำหมกหน่อไม้หรือหมกหม้อนะฮะแต่หลายคนเชื่อว่าอาจจะเข้ามาเพียงเพื่อมานั่งฟัง <laughs> นะฮะอ่ะ
ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะพี่อยากเอาฝาหม้อปิดเลยนะ
ได้เลยน้องสาวปิดไว้เลยสักพักหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะกินกันแล้วอ่ะมา ตอนนี้เราตักใส่ถ้วยมาเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่คือหมกหม้อ หมกหน่อไม้ของโอปป้าเองนะฮะเออทำไมกล้องมันไม่โฟกัสที่หมกเนาะเออนะอ่ะตอนนี้เรียบร้อยแล้วตักใส่หม้อเอ้ยตักใส่ถ้วยมาให้ดูกันนะฮะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันเราจะใช้ซ้อมนะฮะ <laughs> ซ่อมไม่ใช่ซ้อมนะฮะเออเราจะใช้ซ่อมตักนะแล้วก็จะชิมให้ดูกันนะฮะรับรองว่าอร่อยแน่นอนเพราะว่าเราทำกันเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะเพียงแค่วันนี้เราทำมาให้ดูนะฮะอ่ะเราตักเป็นหมูสามชั้นเลยก็แล้วกันนะฮะอืมอ่ะอ่ะโอ๊ยไปแล้วอ้าม สุดยอดมากเลยนะฮะยกนิ้วให้เลยนะฮะนิ้วไหนนิ้วโป้งนะฮะไม่ใช่นิ้วกลางนะ เออโอ้โหสุดยอดมากเลยพี่น้องเออนะอ่ะรอสักครู่หนึ่งแล้วกันนะจ๊ะ
โอปป้าจะไปไหนคะ
<laughs> เดี๋ยวโอปป้ามานะเออแป๊บหนึ่งเดี๋ยวโอปป้ามาหลังจากที่เราชิมไปแล้วหนึ่งคำนะฮะเออนะวันนี้ขออนุญาตเออขออนุญาต เอฟ ซี ไปตลาดแป๊บหนึ่ง
โอปป้าไปตลาดทำไมคะ
โอปป้าจะไปซื้อกับข้าว